ศรีสง่าราชินีสิริค่ะ
เป็นยังไงครับพี่น้องครับ
สำหรับชุดนี้เทวาสำริดพิพิธพรชัยค่ะ
ปรบมือกันด้วยก็ได้เนาะ
ขอเสียงปรบมือให้กับพลุสวยๆด้วยค่ะ
โอ้โห ขึ้นไปแล้วฮะอีก6ลูก นี่ฮะ
ค่ะร้อยดวงใจช่วยราชประนดน้องค่ะ
สว่างสว่าง ครับต่อไปนี้เป็นการจุดอย่างต่อเนื่องครับพ่อแม่พี่น้องครับ ทุกจุดดอกทุกครับทุก ที่ครับ
บริพารพร้อมคำถวายค่ะ
กับวันนี้ดวงจันทร์ก็สว่างไสวเช่นเดียวกัน แต่ที่อาจบดบังจุดพลุของเราได้ ด้วยพระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อมปวงชนชาวไทยแสงพลุสว่างไสวทั่วท้องนภา
สำหรับชุดนี้นะคะ ประชาไม่รู้เสื่อมคลายกตเวที
อย่าอ้าปากค้างครับส่งเสียงโอ้โหมากก็ได้เนาะ เอาปรบมือหน่อยสวยงามมากทีเดียว
ค่ะสวยงามมากเลยอลังการยิ่งใหญ่นะคะ
ขึ้นมาอีกแล้วครับ
ชุดนี้ค่ะชื่นชมบารมีชั่วชื่อนิรันดรค่ะ
ยิ่งใหญ่อลังการนะครับภายใต้แสงจันทร์เหนือลานอเนกประสงค์ตำบลบ้านฉาง
พระบารมีขจรขจายค่ะ
โอ้โหอันนี้ชุดใหญ่ครับชุดใหญ่
ประจักษ์ชัดทุกสายตาสากลนะคะ
ครับ
จริงๆเลยนะคะช่างภาพจับภาพพลุกับดวงจันทร์นะคะ
ครับตอนนี้เข้าใจว่ารถราจะติดเครื่องจุดพลุกันแล้วครับ สวยไหมครับพี่น้องครับถ้าสวยก็ปรบมือให้กำลังใจเจ้าของพลุด้วย นะเป็นการประชันกันนะครับระหว่างเฮียตีกับเฮียอ้วนนะประชันเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ โอ้โหนะฮะ
สำหรับชุดนี้ค่ะทั่วสาชนค่ะ
ชุดบนเป็นยังไงครับหลั่งไหลลงมาเหมือนสายฝนโปรยปลาย
สาชนและสนชาติฐานค่ะเพื่อไทยเป็นไทยทั่วค่ะชุดนี้ค่ะ
ครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีจัดงานนี้เพื่อเป็นความสุขของพวกเราพวกชนชาวปทุมธานีและจังหวัดใกล้เคียงครับ นะฮะ เอาน้ำมันนวดคอบ้างก็ได้นะครับ โอ้โห
สวยมากค่ะสำหรับชุดนี้ค่ะ
สวยงามมาก
แสงสารทิศมหาบพิตรล้วนรู้ถึงค่ะ
ครับเราวัดกันที่เสียงปรบมือครับ ต่อเนื่องชุดใหญ่แล้วครับตอนนี้ แล้วก็แตะตรงกลางดวงจันทร์พอดี ยิ้มให้แล้วครับยิ้มให้แล้ว บรรยายไม่ถูกนะครับดูเอาเองเป็นรูปหัวใจสองหลังด้วย นะมีหัวใจหลายดวง
เป็นหัวใจหลาย ๆ ดวงนะคะเปรียบเสมือนชาวไทยนะคะที่มีหลายชาติเชื้อนะคะแต่สรรพชาติเชื้อคือกมลค่ะ
ครับ เดี๋ยวอาจจะมี87พรรษาขึ้นมาก็ได้นะครับลองชมดูเฝ้าดู โอ้โหชุดนี้ฮะลงมาแล้วครับค่อยๆลงมาอย่างสวยงาม นะ
มันมีหยาดฟ้ามาเลยนะคะ
รูปหัวใจนะครับถวายแต่พ่อหลวงของเราครับ และยิ่งกว่าแอนิเมชันใดๆในโลกนี้นะครับคือพลุที่ปทุมธานีแห่งนี้ที่เดียวครับ เหลือคำบรรยายครับ ท่านบรรยายในใจเองได้เลยนะครับ นี่ครับ เป็นรูปที่ใช่ โอ้โหนะตรงกลางดวงจันทร์อีกแล้วครับโอ้โห นะ เขาบอกวัยรุ่นมาเยอะอยากได้ยินเสียงกรี๊ดจังเลย อ้าวขอเสียงกรี๊ดหน่อย โอ้โหนะสวยสวย นี่ มีทั้งระดับ กลาง และพลุระดับสูง เอาละครับสามระดับไล่ระดับขึ้นไป สว่างไสวทั่วท้องนภา นะลายเอกของวงบ้านฉาง
ขอเสียงปรบมือสำหรับพลุชุดนี้ด้วยค่ะ
โอ้โหนะสาครับพี่น้องครับนะฮะโอ้โหระยิบระยับเลย ขึ้นมาอีกแล้วครับ ไม่เหมือนใครมีที่นี่ที่เดียวครับยิ่งใหญ่มากๆนะครับ ความสุขของพวกเรานะความสุขของพวกเราชาวปทุมธานีโดยท่านนายกตามเอกและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีนะพวกเราพร้อมใจน้อมถวาย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับโดยพร้อมเพรียงกัน ขึ้นมาอีกแล้วครับ มีดาวอยู่ตรงกลางนะครับล้อมรอบด้วยวงกลม มานับกันดูครับว่าดาวมีกี่ดวง
ดาวกำลังตกนะคะ
นี่ขึ้นไปเป็นชุดที่สี่ครับ อย่างครับนี่เรียกว่าชุดน้ำจิ้มนะ น่าจะเป็นของอีกทีมหนึ่งเอาละขึ้นมาแล้ว
การประชัน
เป็นการประชันพลุครับเป็นการประชันพลุ แต่ความสุขนั่นคือพวกเราได้ชม ความสุขของเจ้าของพลุก็คือพวกเราได้ส่งเสียงปรบมือให้กำลังใจเขาครับ นะเจ้าของพลุทำให้เรามีความสุข นะครับแล้วก็เชื่อมั่นว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ก็ คงจะพระเกษมสำราญเช่นเดียวกันที่ปวงชนชาวไทยทุกหมู่ทุกเหล่าทั่วประเทศนะถวายพระพรชัยมงคลในวันนี้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งพลุที่สว่างไสวนี้ก็คงจะได้ ยิงไปถึงพระองค์พระจันทร์ของพระองค์นะครับ ยิงพลุทีเดียวขึ้น3ระดับครับ เป็นเทคนิคนะครับแพรวๆนะก็จะเริ่มยิงกันอย่างต่อเนื่องครับนะอย่างต่อเนื่องเสียงต้องดังพลุต้องสวยนะสีต้องสวย นะนี่คือหลักของพลุขึ้นไปแล้วครับอีก2ดอกเป็นอะไรครับโอ้โห สวยจริงๆครับ ไม่ได้เพียงพักต่อกันเลยนะครับ เหมือนผีเสื้อนะเหมือนผีเสื้อ บางคนบอกว่า เอ๊ะจะเป็นดอกทานตะวันของท่านนายกชาญหรือเปล่า นี่ครับรูปหัวใจ โอ้โห ทำได้ยังไงครับมันน่าอัศจรรย์และพิศวงเป็นอย่างยิ่ง นะเราได้แต่ชมนะได้แต่ชมและชื่นชม นะชื่นชมท่านเจ้าของพลุนะทั้งสองเจ้าเลยครับ ตอนนี้ก็จะเริ่มระยิบระยับขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับพี่น้องครับ เอาละครับพี่น้องกันฝักไกวบนท้องฟ้าสร้างสง่าราศีนะฮะ สร้างสง่าราศีให้กับชาวเราและปทุมธานี โอ้โห ได้ยินเสียงโอ้โหนี่แสดงว่าชอบใจใช่ไหม เอาชอบใจขอโอ้โหดังๆอีกครั้งนึงนะ
ครับ พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ หลังจากที่เราชมพลุเสร็จสิ้นไฟจะเปิดขึ้น อยากจะให้พี่น้องได้หันหน้ามาอย่าง พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไฟจะเปิด แล้วเราจะเชิญชวนท่านได้เปล่งเสียงทรงพระเจริญอีก3 ครั้งนะครับ เพื่อที่กล้องจะได้บันทึกนะครับ
ครับ จะเป็นช่วงท้ายของการจุดพลุแล้วขอให้เรากล่าวโดยพร้อมเพรียงกันไปจนจบพลุเลยว่าทรงพระเจริญทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ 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 ทรงพระเจริ
ทรงพระเจริญ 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 เปิดไฟครับ
เจ้าของภูมิและเสียงกรี๊ดดังๆเลยครับพี่น้อง
ครับทุกท่านครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ทุกท่านครับดูพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ แล้วเปล่งเสียงพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวกล้องจะแพนไปยังทุกท่านนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะเปล่งเสียงทรงพระเจริญ3 ครั้งดังๆนะครับพร้อมนะครับ ทรงพระเจริญ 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 จูไว้ครับจูไว้ครับจูไว้ครับเอากล้องแพนนะครับกล้องแพนครับจูไว้ครับ สุดยอดมากครับภาพนี้จะ ถ่ายทอดออกไปนะครับ ให้พี่น้องได้ชมอีกครั้งนะครับ ได้ ติดตาตรึงใจนะครับ พวกเราชาวปทุมธานีและจังหวัดใกล้เคียงนะครับที่วันนี้ร่วมกันลงนามถวายพระพร จุดเทียนชัยถวายพระพรนะครับ แล้วก็เรามาเพื่อพระเกียรติพระองค์ท่านขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ เอาละครับต่อจากที่
เรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุม